กลับมาในเบรกสุดท้ายของรายการฮวงจุ้ยเปลี่ยนชีวิตครับผมนะ 02-116-945 สดๆ แบบนี้เลยนะกับทางช่องดาราเดลี่ทีวีช่องเดียวที่มากกว่าดารายิ่งกว่าบันเทิงกับเราแบบนี้นั่นเองครับ ตอนนี้มีสายอยู่กันแล้วเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อจุ๋มค่ะ
คุณโจงครับขอวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดหน่อยครับ
เกิดวันที่ 18 เมษายน 2539 ค่ะ
ปี39นะฮะ
เวลาเกิดครับ
ตี 4:59 ค่ะ
ตี 4:59แม้
ปี 4 50
อีกนิดเดียวก็จะตี 5แล้ว <laughs> อ้าวตอนนี้คุณอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่กรุงเทพค่ะ
อ่ะโอเค
อ้าวของกรุงเทพเกิดปีชวดนะ วันที่เกิดเป็นวันละกาเพราะฉะนั้นปีนี้ชงทั้งวันเลยทั้งหลักวันเลยนะครับเพราะว่าตัวคุณเป็นไม้เถาะซะด้วยไม่ทราบถามเรื่องอะไรครับผม
การงาน การเงิน ความรักอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ทั่วไปตอนนี้คุณทำงานอะไรอยู่ครับ
อ๋อ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ค่ะ
อ๋อเรียนอยู่จะจบยังเรียนปีไหนแล้ว
เรียนปี 4จะจบแล้วค่ะ
อ๋ออ่ะคณะสาขาอะไรเอ่ยเดี๋ยวถามคร่าวๆไปก่อน
เรียนเศรษฐศาสตร์ค่ะ
อ่ะโอเคครับอาจารย์
คือจริงๆปีนี้ปัญหาเป็นที่ตัวคุณนะเพราะว่าคุณเกิดเถาะคุณโดนชงเนี่ยก็เพราะปีนี้ปีละกานะครับแล้วคุณเป็นเถาะเพราะฉะนั้นคุณโดนเต็มๆเรื่องส่วนตัวมากกว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะกระทบกับคุณเนี่ยกระทบที่ตัวคุณไม่ได้กระทบเรื่องอื่นเลย นั้นเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ถ้าคุณไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวกับเรื่องเรียนเรื่องอะไรเนี่ยปัญหาก็จะไม่มีแต่เผอิญพอมันเกิดกับตัวคุณคุณจะเอาเรื่องนี้ไปกระทบกับทั้งการเรียนการงานอะไรหมดมันก็เลยจะกระทบในเรื่องเศรษฐกิจตัวคุณไปด้วย
นี่มีปัญหากับเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย
นะครับ
ไม่มีค่ะ
มีปัญหา
คือจริงๆแล้วเนี่ยของคุณนี่จะมีได้ก็ ค่อนข้างจะ 2-3 เรื่องนะ เรื่องส่วนตัวนี่ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของคู่ครองได้ด้วยแล้วก็เรื่องที่จะมากระทบคุณได้ด้วยเรื่องความขัดแย้งนะครับเพราะว่าปีนี้พลังฟ้าเป็นพลังไฟเพราะฉะนั้นไฟเนี่ยจะเผาไม้คุณเป็นไม้นะเพราะฉะนั้น
แฟน
ปัญหาก็คือเรื่องความขัดแย้งที่จะเกิดได้นะครับ
ตอนนี้มีปัญหากับแฟนมีแฟนแล้วหรือยังครับ
มีแล้วค่ะ
แล้วยังไงเอ่ยตอนนี้มีปัญหากันอยู่ไหม
ไม่ค่ะ
ถ้าไม่มีก็ดีที่สุดแล้วครับก็พยายามอย่าให้ปัญหาส่วนตัวมันไปกระทบกับใครนะเพราะฉะนั้นพอกระทบปุ๊บแล้วก็เราก็เหมือนกับมองว่าเขาไม่ช่วยเราเลยเขาไม่อะไรเลยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นปัญหา
ปกติดี ค่ะ
แล้วก็พังหมดเลย
รวมๆพังหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นคือหนึ่งที่เริ่มต้องเริ่มที่ตัวคุณก่อนนะครับต้องไม่มองอะไรเป็นปัญหามากเกินไป นะครับแล้วก็
หมายถึงว่าเขามองโลกในแง่ลบเหรออาจารย์
<laughs> คือจริงๆแล้วคนที่เป็นไม้เนี่ยธาตุไม้เนี่ยเป็นยิ่งเป็นไม้ลักษณะไม้ถอกคือกระต่ายเนี่ยมักจะต้องหวังพึ่งคนอื่นอยู่แล้วอะนะคือหวังว่าคนอื่นจะมาทำอะไรให้เราจะช่วยอะไรเราแต่เกิดเขาทำไม่ได้เงี้ยเราก็จะเกิดผิดหวัง
ผิดหวัง พอผิดหวังเราก็คิดว่าเขาน่ะไม่ไล่รักเราเขาไม่สนใจเราอะไรอย่างนี้
ใช่ อันเนี้ยคือปัญหาที่เกิดจากความคิดของเราเอง
คิดว่าอ๋อ
แต่จริงๆแล้วทุกคนเนี่ยเขาก็ทำไปเหมือนกับทุกปีที่เขาเป็นแต่เผอิญปีนี้คุณจะรู้สึกเองว่าอันนี้คือปัญหา
เพราะฉะนั้นต้องยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็ต้องทำอะไรด้วยตัวเองเก่งนะแล้วก็
นะครับ ใช่แล้วก็ วางซะอย่าไปมองให้มันเป็นปัญหา
ครับผมเนาะมีอะไรถามเพิ่มเติมไหมความรักของเขาก็จะมีปัญหากับแฟนอาจารย์เนาะการเรียนของเขาเป็นยังไงอาจารย์เหมือนกัน
นะครับ คือการเรียนการงานเนี่ยจริงๆปีนี้ถือว่าดีนะครับ นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีธาตุไม้อยู่ในหลักเดือนเนี่ยคนเป็น คนเป็น ธาตุไม้อยู่แล้วก็มีธาตุดินในหลักเดือนนะอันนี้ถือว่ามีโชคนะครับมีโชคในเรื่องการงานนะครับเพียงแต่ว่าปีนี้คุณโดนชงก็เลยรู้สึกว่าอะไรมันไม่ขยับเขยื้อนไงนะฮะ
มีอะไรตรง
ครับผม
มีอะไรตรงบ้างไหมตอนนี้มีปัญหาอะไรบ้างคุณต้องลองพูดคร่าวๆมาก็ได้นะเพราะดูเหมือนกับคุณไม่ค่อยให้ข้อมูลสักเท่าไหร่เลยแล้วก็พูดไม่ถูกเลยว่าจะถามอะไรตรงไหนดี ตอนนี้มีปัญหาอะไรกับชีวิตบ้างไหนลองพูดออกมาสิ
ก็ไม่มีอะไรนะคะก็ปกติดีค่ะชีวิตทุกวันนี้
ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตามดวงพื้นดวงของคุณน่ะปัญหาส่วนตัวจะเยอะที่สุดนะ
นั่นแหละผมว่าให้
นอกนั้นไม่มีอะไรเลยปัญหาอื่นผมมองแล้วไม่มีอะไรเลยครับผม
ถ้าคุณเป็นคนปล่อยวางอย่างที่คุณพูดแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่อาจารย์บอกก็ถือว่าดี
ย่อมไม่มีปัญหาอะไรครับ
นะ
นะฮะ
โอเคขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะสวัสดี
ดีครับนะ ไม่มีปัญหาแต่โทรเข้ามานี่เราทางเราก็งงครับผม <laughs> นะ ว่าด้วย ไม่บางทีแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบเวลาโทรเข้ามาแล้วเนี่ยไม่ค่อยให้ข้อมูลส่วนตัวเนี่ยเราจะรู้แค่นี้นี้เองแต่ปัญหาเนี่ยคือคนทางบ้านเนี่ยเขาไม่ได้ยินเขาไม่รู้จักคุณหรอกว่าคนนั้นคือใครอะไรเงี้ยเราแค่มาแชร์แล้วเราก็นะเอาตรงๆอ่ะดูฟรีอ่ะก็ต้องมาให้คนได้ยินอย่างนี้แหละถ้าเสียตังค์ก็ไปส่วนตัวไปเลยนะถ้าอยากจะแบบคุยส่วนตัวโทรไปเลยนะที่เบอร์ 086 322 5113 บอกว่าอยากอยู่กับอยากคุยกับอาจารย์อยากดูดวงกับอาจารย์แบบเจาะลึกเลยแล้วอาจารย์จะแก้ปัญหาให้แบบนั่งไปเถอะเป็นชั่วโมงอ่ะถามไปเถอะนะแค่นั้นแหละแต่เนี้ยฟรี
ครับ
โทรเข้ามาเพื่อรายการของเราเพื่อคุณผู้ชมทางบ้านของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ข้อมูลที่ตรงหน่อยนะ
ครับ ครับ
บางทีบางอย่างแล้วเนี่ยอาจารย์พูดมาเนี่ยผมมั่นใจนะผมเองผมก็ท้าพิสูจน์กับอาจารย์มาแล้วว่าความแม่นของเขานี่มันเหนือธรรมชาติจริงๆผมเองผมเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรแบบเดี๋ยวนี้ นึกถึงอาจารย์ตลอดเวลาครับผมอาจารย์จะเห็นไลน์ผมอยู่ตลอดเวลา นะอ้าวยังไงวันนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณนะ สายโฟนอินนะทางบ้านทุก ๆ สายเลยนั่นเองแล้วผมแล้วก็ SMS ที่ผมกราบขออภัยด้วยที่วันนี้เนี่ยไม่ได้อ่านเลย แล้วก็วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆแล้วก็ขอขอบคุณนะสปอนเซอร์ของเราด้วยนั่นเองครับขอขอบคุณ
ครับผม
TQM ที่ปรึกษาประกันภัย ทุกเรื่องประกันภัย TQM ช่วยคุณได้เพียงแค่โทร 1737 ครับ วันนี้เนี่ยเราสองคนต้องลาไปแล้วในรายการฮวงจุ้ยเปลี่ยนชีวิตประจำทุกวันเสาร์แบบนี้นะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ